พระภูทราวดี เนื้อดินผสมว่าน อาจารย์นำปีศูนย์หก สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระสายทางสายเขาอ้อนะครับ สายทางภาคใต้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพระชุดหนึ่งที่มีประวัติชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นที่เป็นที่เชื่อถือไว้ใจได้นะครับ สำหรับเจตนาผู้สร้างมวลสารต่างๆนะครับ เป็นพระที่จัดสร้างโดยขุนพันธ์นะครับ กับนายพลหนังเหนียวนะครับพลตำรวจโทประชาบูรณธนิตนะครับ ซึ่งมีฉายาว่านายพลหนังเหนียวนะครับเรียกได้ว่าสองนายพลนะครับ พลตรีขุนพันธราชเดชนะครับ มือปราบดาบดาบแดงนะครับ มือปราบดาบแดงกับนายพลหนังเหนียวนะครับ ตอนเกษียณอายุพร้อมกันนะครับ ในปีศูนย์หกก็จัดสร้างนะครับ พระพิมพ์นี้ขึ้นนะครับ จริงๆในพิธีที่จัดสร้างเนี่ยคือท่านจะหล่อหล่อพระประธานนะครับ ให้กับศาลาที่หน้าวัดพระปฐมเจดีย์นะครับ ก็มีการหล่อพระยุคธราวดีนะครับ แล้วก็สร้างศาลาขึ้นที่หน้าพระปฐมเจดีย์นะครับ แล้วก็ในในในพิธีนั้นก็จะมีมีสร้างพระด้วยนะครับ ก็คือเป็นพระชุดภูทราวดีนี้นะครับ สร้างอยู่แสนแสนหกหมื่นแปดพันองค์นะครับพิมพ์พระเนี่ยเอ่อเอามาจากพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นกฎยันนะครับ ด้านหลังกฎยัน ยันนะชักยอดอุณาโลมขึ้นไปนะครับ ประวัติการสร้างเนี่ยก็คือทั้งสองท่านนะครับ ก็ต้องการสร้างเพื่อที่จะทำนุบำรุงพุทธศาสนานะครับ แล้วประกอบกับเกษียณอายุราชการนะครับ สร้างออกมาก็ได้แจกจ่ายนะครับ ไม่มีจำหน่ายเช่าบูชานะครับ ก็มีการแจกจ่ายนะครับ แจกจ่ายให้ตำรวจทหารทั่วนะครับ ทั่วไป ในพิธีนั้นก็ยังมีกริ่งนะครับ กริ่งภูทรวดีนะครับ แต่กริ่งเนี่ยสร้างน้อยมากนะครับตามบันทึกก็ประมาณ แปดสิบ กว่า แปดสิบ กว่าองค์นะครับ แล้วก็มีพระบูชาอีกนิดหน่อยนะครับ ตอนสร้างเนี่ยอาจารย์นำนะครับ อาจารย์นำวัดนอนศาลาตอนนั้นเนี่ยก็ เป็นชีปะขาวนะครับกำลังจะเบิกจะบวชท่านบวชปีศูนย์หกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก่อนนั้นท่านก็เป็น อาเกตเป็นอาจารย์นะครับ อาจารย์สายเขาอ้อ อาจารย์ผู้แก่วิชาอยู่แล้วนะครับ ท่านก็มีการ เรียกว่าเป็นแม่งานในการสร้างพระชุดนี้นะครับ เนื้อหามวลสารเนี่ยก็จะมีหัวว่านป่า สี่ร้อย ชนิดนะครับ มีดินสังเวยนะครับ มีตะไคร่จากเจดีย์ทั่วประเทศนะครับ เจดีย์สำคัญทั่วประเทศนะครับ มีเศษพระสมเด็จนะครับ เศษ พระกรุนางตรานะครับ แล้วก็ผงมวลสารจากคณาจารย์ต่างๆนะครับ รวมทั้งน้ำมนต์จากพิธีสำคัญสำคัญในช่วงนั้นด้วยนะครับ การปลุกเสกนะครับ เรียกว่าปลุกเสกสามวาระนะครับ มีการปลุกเสกอยู่สามวาระ สองวาระแรกเนี่ยทำที่ วิหารหลวงที่ นครศรีธรรมราชนะครับ สองวาระแรกนี่ก็รวมถึงการกดพระนี้ด้วยนะครับ ก็มีตำรวจทหารมาช่วยกันกดนะครับ ก่อนกดคนที่เข้ามาในบริเวณ นะครับ ที่ กด กดพระเนี่ยก็ต้องมีการถือศีลนะครับ มี ไม่อนุญาตให้ คน ภายนอกเข้าไปนะครับ ก็ค่อนข้างจะมีพิธีรีตองค่อนข้างมากนะครับ ในสองวาระแรกที่มีการปลุกเสกที่นครเนี่ยครับ พระทางสายเขาอ้อก็มาช่วย แทบจะที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็มาร่วมพิธี พุทธาภิเษกนะครับ แทบทั้งหมดนะครับ แต่ไม่มีการบันทึกชื่อไว้นะครับ ส่วนวาระที่สามเนี่ย ไป มีการปลุกเสกที่หน้า พระปฐมเจดีย์นะครับ ตอนนั้นเนี่ย ก็มีการเชิญเกจิอาจารย์นะครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ หลวงพ่อเงิน วัดนอนในหอมนะครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา หลวงพ่อเต๋ นะครับ วัดสามงาม หลวงปู่เพิ่มนะครับ วัดกลางบางแก้ว หลวงปู่โต๊ะ นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ มีพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ มีอาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับ ก็ไป ร่วมงานพิธีพุทธาภิเษกนะครับ แล้วขาดไม่ได้ก็อาจารย์นำนะครับ อาจารย์นำกับขุนพันธลักษณ์ราชเดช นะครับ ประธานนะครับ ผู้ ผู้ริเริ่มจัดสร้างนะครับ พระนี้ก็ถือว่าครบเครื่องนะครับ ครบเครื่องทางพิธีกรรม แล้วก็มวลสาร แล้วก็เกจิอาจารย์นะครับ รวมทั้งเจตนานะครับ เรียกว่าครบเครื่องทาง ถ้าใครเป็น นับถือทางสายเขาอ้อนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ พระภูทราวดีนี้ได้อย่างสนิทใจนะครับได้อย่างสนิทใจแล้วก็ราคาก็ยังไม่สูงนะครับหลักพันต้น นะครับ พระเนี่ยกดออกมา ออกมามีสองสีนะครับก็คือสีออกมาสีน้ำตาลแบบนี้นะครับแล้วก็มีสีดำนะครับกดเป็นพระเป็นหน้าพิมพ์หน้าเดียวนะครับลองชมดูพระเป็นหน้าพิมพ์หน้าเดียวนะครับกดเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็ มีเนื้อเกินนะครับ มีเนื้อจากการปั้น มวลสารนะครับกดเข้าไปในแม่พิมพ์บล็อกหน้าเดียวแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังประทุนนะครับมีเนื้อเกินเพื่อที่จะสามารถกด กดยันเข้าไปได้นะครับได้ชัดเจนนะครับ พระ แกะออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับ จำลองพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ พระร่วงโรจนฤทธิ์ที่ อยู่ด้านหน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ นี่จำลองมานะครับ องค์พระจะยกมือขวาขึ้นมานะครับ ยกมือขวา นะครับมือซ้ายทิ้งดิ่ง นะครับ ประทับยืนบนบัวนะครับ ดอกบัว กดออกมาได้ลึกชัดเจนนะครับแม่พิมพ์มี มีหน้าเดียวมี slope นะครับมี slope แม่อยู่ในบล็อกแม่พิมพ์อันนี้คือลักษณะของเข้าไปอยู่ใน เนื้อพระเข้าไปอยู่ในบล็อกแม่พิมพ์นะครับ องค์นี้ องค์นี้ด้านล่างจะมีรอยธรรมชาตินะครับ นะครับเนื้อ เนื้อแตกระแหงออกมานะครับ พระเนื้อว่านนะครับเนื้อดินผสมว่าน แล้วก็มีน้ำประสาน นะครับแต่ว่า พระปีศูนย์หก นะครับถ้าพระไม่ได้ใช้ เอ่อก็จะออกแห้งๆแบบนี้นะครับมีมวลสารจะออกแห้งๆนะครับพระจะดูแห้งๆเบามือนะครับ ด้านหลังนะครับส่วนใหญ่ก็จะอูมนะครับเป็น มวลสารเนื้อพระที่ ล้นแม่พิมพ์ออกมานะครับเป็นลักษณะอูมขึ้นมาแบบนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการกด กดยันลงไปนะครับ กดยันค่อนข้างลึกนะครับเป็นยันตัวนัก นะครับชักยอดอุณาโลมขึ้นไปในกรอบนะครับในกรอบ สามเหลี่ยมคล้ายๆเจดีย์นะครับ มวลสารว่านนะครับว่าน นะครับว่าน องค์นี้จะออกสีน้ำตาลนะครับ เป็นพระที่ พันต้นนะครับแต่ว่าพุทธคุณนะครับถ้าใครเชื่อถือในสายเขาอ้อเนี่ย นะครับ จัดสร้าง จากการดำริของนายพล นายพลตำรวจ สายปราบปรามนะครับสองท่านนะครับ มือปราบดาบแดงกับนายพลหนังเหนียวนะครับ โอเค เก็บพระแล้วสบายใจยิ่งนานยิ่งทรงคุณค่าขอบคุณครับ